โอ้ยเหนื่อยขึ้นมาชั้นห้า มาให้อาหาร ให้อาหารสี่แสบ สี่แสบ อืม ไม่ต้องมาแอวเลย ไม่ต้องมาแอว นี่อีตัวนี้เมื่อกี้เจ๊เข้ามาถึงกระโดดใส่คอเลย กระโดดขึ้นคอเลยนี่กระโดดขึ้นคอ เจ๊ก็เลยต้องนั่ง ต้องนั่งลง ไม่นั้นนะตัวอื่นมันก็จะกระโดดใส่ มันก็จะกระโดดขึ้นมาอยู่บนไหล่ แล้วเราก็จะล้มโทรศัพท์ก็จะหล่นอีกเพราะฉะนั้นเราต้องนั่งลง นั่งลงแล้วมันก็จะนั่ง มันก็จะนั่งเหมือนเราก็จะมานั่งอยู่ตรงหน้าเรา <laughs> เนี่ยเปิดประตูเข้ามาปุ๊บต้องต้องต้องนั่งอ่ะ เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้กระโดดขึ้นขึ้นคอ หยิบโทรศัพท์ถ่ายไม่ทัน <laughs> มัวแต่ดูไลฟ์สดของพี่นัน พี่นันชาแนล ดูไลฟ์สดแกอยู่น่ารักพี่นัน พี่นันใจดีมาก เอาเสื้อผ้าให้ยูทูบเบอร์บ้านลุงส่งเสื้อผ้าให้ปูพอง เนาะให้ลุงพล ให้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว เนี่ย นี่สี่แสบ นี่น้องดอลล่า น้องดอลล่า เจ๊หมวยนั่งอยู่นะเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าถ้ายืนนะเขาก็โดดใส่แล้วเราก็จะเจ็บตัว เราต้องนั่ง เปิดประตูแก๊กเข้ามาต้องรีบนั่งเลย โอ้ย นี่นี่เจ้ายุ เจ้ายุ เห็นไหม เห็นฟาร์มที่เขาเล่นกันไหมนี่ตอนกลางคืนเขาอยู่กันแค่สี่ตัวไงในห้องนี้ เขาอยู่กันแค่สี่ตัว เขาก็จะนี่แหละ เล่นตามภาษาแมวแมวเขาแหละ เขาก็จะเล่นของเขา เราเป็นทาสเขาเราก็ต้องมาตามเก็บ ให้ข้าวให้น้ำเขา สงสารไง สงสาร นี่ อีขาวมันนี่ อีลูกหมู อีลูกหมูอ้วน ทำห้องรก รกเลอะเนี่ยเป็นรอยมือพวกเขาอะเนี่ย นี่ รอยมือรอยอะไรนี่มุ้งลงมุ้งลวดอะไรขาดพังไปหมดนั่นแหละ เลี้ยงพวกเขาก็ต้องทำใจ เนี่ยดูดูรอย <laughs> รอยนิ้วมือ <laughs> รอยนิ้วมือ <laughs> น่ารักเนอะ น่ารักมากเลย <laughs> รอยนิ้วมือนี่นี่สภาพมุ้งลวด มุ้งลวดพังไปหมด เลี้ยงเขาแล้วต้องทำใจเนี่ยรอยมือเขาแล้วเนี่ย รอยมือทั้งหมด รอยมือทั้งหมด เนี่ยดู ขาดพังไปหมดแหละ นี่นี่เป็นไนลอนนะเนี่ย พังไปหมดแหละ พัง เลี้ยงแล้ว แม่มันทิ้งไปไง แม่มันทิ้งไปเมื่อก่อนก็ให้คนเช่าหรอกห้องเนี่ย เช่าเดือนละสามพันห้า <laughs> เออได้เงินเดือนเดือนหนึ่งสามพันห้า ไม่พอใจให้แมวอยู่ ให้แมวอยู่แล้วก็ต้องมาเป็นทาสพวกเขา มาเก็บกวาดเช็ดถู โอ้ยชีวิตดีดี ชีวิตดีดี เลี้ยงกันไป เลี้ยงกันไป วันนี้กินอะไรดีเอ่ย กินไก่ดีกว่านี่ไก่ อันนี้ไก่ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาทำความสะอาด <laughs> คลักเลย คลักเลย คลักเลยเดี๋ยวให้ข้าวให้น้ำ แล้ว ทำความสะอาด เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาต จบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ข้าวให้น้ำแล้วก็เก็บทำความสะอาด เก็บทำความสะอาดรก เขาอยู่กันไง ห้องแมวห้องแมว <laughs> จบคลิปให้แม่หน่อยลูกชาย ขอบคุณด้วยขอบคุณคนดูด้วย ขอบคุณคนดู ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับถ้าพูดได้นี่ขอหวยเลยนะ ขอหวยเลย <laughs> จะซื้อลอตเตอรี่เลย เออขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ